สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Deep Dive ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจมาก ๆ ของชุมชนบ้านดงสารที่สกลนครนะครับ จากหมู่บ้านที่เอ่อเรียกว่าเคยติดกับดักความยากจนเลย กลายมาเป็นต้นแบบชุมชนนวัตกรรมได้ยังไง วันนี้เราจะมาแกะรอยเรื่องนี้กัน
ใช่ค่ะ คือข้อมูลที่เราได้มาวิเคราะห์เชิงลึกเนี่ย มันชี้เห็นเลยนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น เออมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย แต่ว่าเป็นผลจากการทำงานวิจัยที่ลงลึกจริง ๆ แล้วก็มีการสร้างความร่วมมือจากหลาย ๆ ฝ่ายเลยค่ะ เพื่อแก้ปัญหาที่มันหยั่งรากลึกมาก ๆ
คือมาดูกันครับว่าอะไรคือหัวใจสำคัญจริง ๆ ที่ทำให้บ้านดงสารเขาทำสำเร็จได้ แล้วก็มีบทเรียนอะไรที่เราถอดออกมาปรับใช้หรือเรียนรู้ได้บ้างนะครับ ลองย้อนไปดูภาพก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงกันหน่อยนะครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยบ้านดงสารเอ่อสภาพค่อนข้างลำบาก ความจนนี่ฝังลากเลย รายได้ต่ำกว่าเกณฑ์เยอะ ชาวบ้านก็มีหนี้สินกันเยอะนะครับ ส่วนหนึ่งก็มาจากปัญหาเรื่องการทำนาปรังหรือการปลูกข้าวนอกฤดูฝน ซึ่งผลผลิตมันเอ่อคุณภาพมันไม่ค่อยแน่นอน แล้วก็ขายได้ราคาต่ำด้วย
ใช่ค่ะ และปัญหามันซับซ้อนกว่านั้นอีก คือความยากจนเนี่ยมันโยงกับระบบเกษตรที่เปราะบางมากๆ ทั้งเรื่องพันธุ์ข้าวที่ไม่ค่อยเหมาะกับพื้นที่ แล้วก็สภาพของทุ่งพันขันเองที่แบบว่าเออเสี่ยงมากๆ ทั้งน้ำท่วมทั้งภัยแล้งเลย ซ้ำร้ายคือโครงสร้างพื้นฐานอย่างระบบประปาหมู่บ้าน สร้างเสร็จนะคะ แต่ใช้งานไม่ได้ ถูกทิ้งร้างไปตั้ง เก้า ปีน่ะค่ะ
มันสะท้อนปัญหาเชิงโครงสร้างที่รอการแก้ไขจริง ๆ ครับตอนนั้นครับ แล้วอะไรเป็นจุดเริ่มต้นเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญครับ ที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ขึ้นมา
จุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะคะ คือการเข้ามาของทีมวิจัยจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร แล้วก็มีทุนสนับสนุนจากบพท หรือหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่นะคะ แต่ว่าหัวใจสำคัญที่ทำให้มันต่างออกไปจริง ๆ เนี่ย คือวิธีการทำงานของทีมวิจัยค่ะ เขาไม่ได้เข้ามาแบบให้ให้ให้อย่างเดียว แต่เป็นการสร้างสิ่งที่เรียกว่าสัญญาใจขึ้นมา
สัญญาใจเอ่อคำนี้ฟังดูน่าสนใจ มันต่างจากวิธีเดิมๆที่เราเคยเห็นยังไงครับ
ต่างมากเลยค่ะ คือมันเป็นการสร้างข้อตกลงร่วมกันที่ผูกมัดทั้งนักวิจัยแล้วก็ชุมชนเลย ไม่ใช่แค่ทำประชาวิจารณ์หนเดียวแล้วก็จบไป ทีมวิจัยนี่คือเขาเข้าไปคลุกคลีเลยนะคะ ใช้ชีวิตพูดคุยทำความเข้าใจปัญหาความต้องการจริง ๆ ของชาวบ้าน แล้วก็วางแผนกำหนดเป้าหมายหรือ เค พี ไอ ร่วมกันกับชาวบ้านเลยค่ะ มันจะคล้ายๆ หลักการในหนังสือ Poor Economics นะคะ ที่เน้นความเข้าใจกลไกการตัดสินใจ บริบทของคนในพื้นที่จริง ๆ พอทำแบบนี้ชาวบ้านเขาก็รู้สึกเป็นเจ้าของโครงการอย่างแท้จริงนะ แล้วก็มองว่าเออนี่มันไม่ใช่แค่โครงการเดี่ยวๆ โดดๆ แต่เป็นส่วนหนึ่งของแพลตฟอร์มขจัดความยากจนของทางจังหวัดเลยค่ะ
อ๋อครับ พอมีความไว้วางใจมีความเป็นเจ้าของร่วมกันแบบนั้นแล้ว นวัตกรรมที่จับต้องได้จริง ๆ ก็เริ่มตามมา อย่างเรื่องข้าวที่ว่ามีปัญหา ก็มีการพัฒนานาปรังมูลค่าสูงขึ้นมา คือใช้ตั้งภูมิปัญญาท้องถิ่นเดิม ผสมกับเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างเครื่องคัดแยกเมล็ดพันธุ์ จนเกิดเป็นวิสาหกิจชุมชนขึ้นมาได้ มีกองทุนหมุนเวียนของตัวเองด้วย
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญมาก ๆ เลยนะ คือการเอาเทคโนโลยีมาแก้ปัญหาเดิม ๆ ที่มันค้างคาอยู่ด้วย อย่างการติดตั้งระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ อันนี้ช่วยลดต้นทุนค่าน้ำไปได้เยอะมาก ๆ เลยนะคะ และที่น่าทึ่งมาก ๆ คือ มันช่วยชุบชีวิตระบบประปาที่ทิ้งร้างไป เก้า ปีให้กลับมาใช้ได้จริง ๆ อันนี้เป็นการแก้ปัญหาที่ตรงจุดแล้วก็ยั่งยืนมากค่ะ
อืม ไม่ใช่แค่แก้ปัญหาเรื่องการผลิตเรื่องน้ำ แต่ยังลงทุนกับคนด้วย ผมเห็นข้อมูลว่ามีโจทย์จากพ่อเด่น ซึ่งเป็นผู้นำชุมชน ท่านกังวลว่าไม่มีคนรุ่นใหม่มาสานต่อเรื่องการทำมาหากินในชุมชน ทีมวิจัยก็เลยเอ่อจัดกิจกรรมที่น่าสนใจมาก เป็นค่ายเพาะเห็ดแก้จนขึ้นในโรงเรียนเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ตรงนี้มีแนวคิดที่น่าสนใจมาก ๆ เลย เรียกว่า co-share เทคโนโลยี คือทางโค้งคำนับฟาร์ม ซึ่งเขาเป็นฟาร์มต้นแบบจากงานวิจัยเดิมของมหาวิทยาลัยอยู่แล้วนะคะ เขายกอุปกรณ์การทำก้อนเชื้อเห็ดทั้งหมด เข้าไปตั้งที่โรงเรียนเลย สร้างเป็นเหมือนแบบว่าแหล่งเรียนรู้เคลื่อนที่ให้เด็กๆ ได้ลงมือทำจริงเลยค่ะ พอเด็กได้ทำจริง เขาก็เกิดความผูกพัน เห็นโอกาสแล้วก็ได้ทักษะติดตัวไปด้วย มันคือการสร้างเมล็ดพันธุ์แห่งอนาคตให้ชุมชนอย่างแท้จริงเลยค่ะ ตรงนี้สำคัญมาก
ฟังดูแล้วความสำเร็จนี้ต้องอาศัยการทำงานร่วมกันของหลายฝ่ายมาก ๆ เลยนะครับ ทั้งมราชภัฏที่ทำหน้าที่เหมือนเป็นวิศวกรสังคม บพทที่ให้ทุนสนับสนุนเชิงยุทธศาสตร์เข้ามา ตัวชุมชนเองนำโดยพ่อเด่นที่เป็นเหมือนนวัตกรชุมชนตัวจริงเสียงจริง และก็ยังมีภาคีอื่น ๆ อีกอย่างโค้งคำนับฟาร์มที่เอาเทคโนโลยีมาแบ่งปัน หรืออย่าง Local Alike ซึ่งเป็นกิจการเพื่อสังคม ที่เข้ามาช่วยวางแผนเรื่องการท่องเที่ยวชุมชนในรูปแบบเอ่อพิพิธภัณฑ์มีชีวิตด้วย
ชัดเจนเลยค่ะ นี่คือหัวใจสำคัญอีกอย่างเลย ความสำเร็จมันไม่ได้มาจากใครคนใดคนหนึ่ง หรือหน่วยงานเดียว แต่เกิดจากระบบนิเวศความร่วมมือหรือ ecosystem of collaboration ที่แข็งแกร่งมาก ๆ แต่ละส่วนเข้ามาเติมเต็มในสิ่งที่ตัวเองถนัด ในสิ่งที่อีกฝ่ายขาดทำให้เกิดพลังในการขับเคลื่อนที่มันเอ่อทรงพลังกว่าการทำงานแบบแยกส่วนเยอะเลยค่ะ
ครับ ถ้าให้สรุปบทเรียนสำคัญจากบ้านดงสารวันนี้ ก็คงเป็นการพัฒนาที่เริ่มจากการลงลึกทำความเข้าใจปัญหาจริง ๆ การสร้างสัญญาใจให้เกิดความไว้วางใจซึ่งกันและกัน การเลือกใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมกับบริบท ไม่ใช่เอาอะไรก็ได้มาใส่ การแก้ปัญหาแบบบูรณาการมองหลาย ๆ ด้านไปพร้อมกัน และที่สำคัญมาก ๆ ที่เราคุยกันเมื่อกี้คือ การลงทุนสร้างคนรุ่นใหม่ ให้เขาพร้อมสืบทอดสิ่งดี ๆ ต่อไป
ค่ะเราก็มีประเด็นที่น่าชวนคิดต่อนะคะ คือแนวคิดเรื่องสัญญาใจที่เน้นการสร้างความไว้วางใจอย่างลึกซึ้งเนี่ย กับเรื่องแหล่งเรียนรู้เคลื่อนที่อย่างกรณีฟาร์มเห็ดเมื่อกี้ที่ทำให้เกิดการเข้าถึงความรู้เข้าถึงเทคโนโลยีอย่างเท่าเทียมกันมากขึ้น มันไม่ได้จำกัดแค่ในพื้นที่เฉพาะตรงนี้หรือบริบทแบบนี้เท่านั้น เราจะสามารถนำแนวคิดเหล่านี้ไปปรับใช้ในบริบทอื่น ๆ เพื่อจุดประกายการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ช่วยลดความเหลื่อมล้ำในมิติอื่น ๆ ของสังคมได้ยังไงบ้าง อืม อันนี้น่าจะเป็นคำถามที่ทิ้งไว้ให้เราได้ลองขบคิดกันต่อนะคะ